สวัสดีพี่ๆวันนี้ชานมเอาขนมมากินด้วยนะพี่ๆก็นี่ขนมของชานมพี่ๆเนี่ยเป็นขนมเป็นขนมโคลอนนะพี่ๆนะรสสตรอเบอรี่นะพี่ๆนะ รสสตรอเบอรี่นะพี่ๆนะนี่พี่ๆชานมให้ดู นี่ก็จะเป็นขนมรสสตรอเบอรี่นะเดี๋ยวชานมจะแกะให้พี่ๆดูนะว่าข้างในจะน่ากินขนาดไหนพี่ๆ <laughs> ข้างในอ่ะชานมคิดว่ามันน่ากินมากเลยอ่ะพี่ๆข้างในอ่ะชานมคิดว่ามันน่ากินมาก เดี๋ยวชานมจะแกะให้พี่ๆดูนะ นี่พี่ๆดู นี่ข้างในเป็นแบบนี้ นี่ พี่ๆเดี๋ยวชานมว้าวข้างในก็เป็นแบบนี้พี่ๆนี่มีสองอันเลยพี่ๆก็พี่ๆเดี๋ยวชานมก็จะแกะให้ดูนะว่าข้างในเนี่ยมันจะน่ากินขนาดไหนนะพี่ๆ <laughs> ก็ นี่ชานมคิดว่ามันต้องมีแบบว่ามีเป็น รสสตรอเบอรี่ คงจะเป็นรสชาติที่เด็กๆชอบชานมรู้เป็นรสชาติที่เด็กๆชอบ ชานมก็ชอบ พี่ๆนี่จะแกะให้ดู นี่ <laughs> พี่ๆนี่พี่ๆดูสิ นี่มันเป็นลูกแบบนี้พี่ๆเดี๋ยวชานมจะนับให้ดูนะว่ามันมีกี่อันนะพี่ๆหนึ่งอันสองอัน สามอัน สามอันสี่อัน ห้าอัน หกอัน เจ็ดอัน เจ็ดอัน แปดอัน เก้าอัน10อัน11อัน12อัน13อัน14อัน15อัน16อัน17อัน <laughs> พี่ๆมันมี16อันนะชานมว่ามันน่ากินเพราะมันเล็กมัน เล็กเล็กเล็กนิดเดียวละพี่ๆนี่พี่ๆก็ได้ชานมจะกินให้พี่ๆดูนะ อร่อยมาก นี่พี่ๆอร่อยมากเลยอะ พี่ๆมันอร่อยจริงๆนะรสสตรอเบอรี่ชานมชอบ ก็กินน้ำก่อน ชานมซื้อมาพี่ๆประมาณ16 บาทนะชานมคิดว่ามันไม่แพงมันไม่แพง16 บาทเองชานมชอบ ก็แม่ข้างในนี่ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะสตรอเบอรี่สอดไส้ข้างในอ่ะ อร่อยอร่อย นี่ พี่ๆชานมคิดว่าถ้าชานมเอาไปแช่เย็นอ่ะมันคงจะอร่อยเพิ่มขึ้น ชานมคิดว่าเป็นเช่นนั้น นี่ อร่อยมาก เดี๋ยวชานมจะกินให้หมดเลย ไม่ต้องแบ่งใครกิน นี่ อร่อยมาก พี่ๆเอาสิชานมให้พี่ๆสองอันเลยเพราะว่ามันอร่อยมาก นี่ นี่ รสสตรอเบอรี่โครอนโครอนโครอนไหมพี่ อร่อย เนี่ยไส้มันก็เป็นแบบนี้นะพี่ ไส้มันสีชมพูนะพี่นะสีชมพูสีชมพูเหมือนเคสโทรศัพท์ของชานมเลยอ่ะ ชานมชอบ สีชมพู อร่อย <coughs> เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้ว